สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่เคนนะครับ ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ผมเริ่มเก็บวัตถุมงคลของท่านมาน่าจะสักประมาณปี 4950 ช่วงนั้นนะครับ ก็ 15-16 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสักเริ่มต้น 2 เหรียญแรกๆของท่านก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปที่แล้วผมทำเหรียญรุ่น 2 เนื้อเงินนะฮะที่เป็นตัวท็อปๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาดู วันนี้หลวงปู่เคน รุ่น 1นะครับผม เหรียญหลวงปู่เคนรุ่น 1เนี่ยนะฮะ สร้างในปี 2547 นะครับผมเป็นเนื้อทองเหลืองทั้งหมดนะครับ ที่ 2,500 เหรียญนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เมื่อก่อนของผมก็มีอยู่หลายเหรียญตอนนี้เก็บไว้อยู่แค่เหรียญเดียวนะครับ นี่นะจะซูมยากนิดนึงนะครับผม ต้องพลิกหาแสงให้ทะลุกรอบนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน นี่นะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นฟอนต์ นะครับ แต่จะไม่มีคำว่าพ.ศ. 2549 นะครับ เพราะเหรียญนี้สร้างในปี 2547 นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ อันนี้ท่านเมตตาจารย์แล้วก็มีทั้งเกศาแล้วก็จีวรของท่านอยู่ในนี้ครบ เป็นแบบครบเซตเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เลยติดตัวบูชาไว้นะครับ เดี๋ยวมาตอนเนี้ยนะ เมื่อตอนรุ่น2เนี่ยออกมาใหม่นะฮะก็ใช้บล็อกเก่านะครับ แต่ เนี่ยนะฮะแต่เหมือนกันเลยก็คือด้านหน้าเหมือนกันเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเพิ่มพศเข้าไปนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ลองวางดูซิว่าจะซูมชัดขึ้นไหมนะครับ น่าจะดีกว่านะครับเพื่อนมือไม่สั่นด้วยนะครับโอเค นี่นะครับด้านหน้านะครับ เนี่ยนะครับจะเขียนว่า เนี่ยนะด้านข้างท่านจะเมตตาจารย์ให้เลยนะครับทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงปู่เคนเขมสโลนะครับรุ่น 1นะครับเนี่ยนะฮะ คมๆชัดๆนะครับเพื่อนๆระวังเจอของลอกเลียนแบบนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะรอยจานด้านข้าง นะครับท่านจะจานให้นะครับรุ่น 1นะครับหลวงปู่เคน เขมาสโยนะครับ นี่นะครับ เริ่มชัดขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ อาจจะมีพยัญกับเกศาบังนิดนึงนะครับ ก็ เอาเท่าที่เห็นนะครับเพื่อน เนี่ยนะจะเป็นยันสามแถวนะครับ เขียนว่าวัดป่า หนองหว้านะครับ วัดป่าหนองหว้า ตำบลทรายมูลนะครับ อำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่มีคำว่า2549นะครับ ถ้ามีเนี่ยก็คือรุ่น2นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะพวกรุ่น2จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ2549นะครับ คือใช้บล็อกเดียวกันแต่แกะเพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ วางใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ2549อันนี้ไม่มีนะครับ นี่คือรุ่นหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆคงเห็น อะไรพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งนิ่งๆให้เพื่อนชมอีกทีนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับ เหรียญหลวงปู่เคนรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นแรกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนสวัสดีครับ